สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่ The Toy Beach Resort Rayong นะคะ ก็เป็นเอ่อรีสอร์ทหาดส่วนตัวนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โซน Swimming Pool Access กลางแจ้งนะคะโซนกลางแจ้ง อันนี้เซรีน่าอยู่นี่นะคะ ดูแล้วก็ทางโน้นจะเป็นเอ่อ beach ชายหาดนะคะ ระวังน้องหนูหน่อย น้องเซหน่อย ปูน้องนะน้อง อะไรลูก ฮะ น้าปูน้าปูน้าปูนะ อะไรอ่ะน้าป๊อกไปไหนล่ะน้าป๊อกไปไหน น้องเซอยู่นี่ค่ะนู่นป๊าป๊าไปนู่นไปชายหาดแล้ว เฮ้ยยังไม่ไปไหนนะ อยู่ตรงนี้นะลูกนะ อยู่ตรงนี้นะ นะคะ แม่อยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นโซนของเอ่อผับบาร์ and restaurant นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนเขาจะมีดนตรีสดกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็แม่อยู่นี่ไหนล่ะแม่ เห็นแม่ไหม แม่อยู่นี่ค่ะ แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ค่ะ แม่นั่งอยู่นี่นะคะ แม่ลงไปแล้วรอบนึงก็เดี๋ยว เอ่อ แม่ลงไปแล้วรอบนึงนะคะ เดี๋ยวน้องเซกำลังจะลงต่อ มาถ่ายรูปตรงนี้คือดีมากเลย จับน้องด้วยนะ จับน้องด้วยใส่ห่วงยางก่อน แล้วห่วงยางก่อนลูกไม่เอา ห่วงยางก่อน ให้นะดูอ่ะให้เนาะให้หนูดูให้ หนูดูให้น้องหน่อย ปูเนาะน้องไปแล้ว น้องไปแล้ว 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 บรรยากาศคือดีงามสวยงามมากค่ะทุกคน มามามานะปูจับน้องด้วย แม่อัดบรรยากาศก่อน บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ อันนั้นบ้านพักเราจะอยู่โซนตรงนั้นนะคะ หน้าบีช ไปเอาอะไรมานั่น ไปเอาเป็ดมาแล้ว เอานี่ได้เป็ดมาแล้วลูก เป็ดมาแล้ว เป็ดมาแล้ว
ไอ้ป๊อกแกเอาน้ำกระเด็นใส่
ไหนเป็ดมาแล้ว เป็ดหนูมาแล้ว
อันนั้นอันนั้นของ
อันนี้ฮาเธอร์ไอฮาเล่หลานน้อย นี่
เออ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ป๊าป๊าเอาป๊าป๊าก็อัดวิดีโอเหรอ <laughs> ป๊าป๊าก็อัดวิดีโอเหรอ Hi
นี่มาแล้ว
<laughs>
อ่ะไป อันนี้อยู่นี่แหละอยู่นี่ ไม่ยอม
Tell him he need to come here. It's very nice weather. เอาไม่ได้ไม่ได้แล้วลูกไม่ได้ไม่เป็นไรหมกพอไม่เอาไม่เอาน้องไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่นี่แม่พาเล่นอ่ะดึงดึงอ่ะเล่นบอลเล่นบอล
มามา ทานีบาร์บีคิว on the beach ใช่ใช่เดี๋ยวรอหกโมงเย็นรอหกโมงเย็นเดี๋ยวเขามีบุฟเฟ่บาร์บีคิวหมูกระทะด้วยที่นี่นะคะ เป็นเซต เอ่อของเรามา ตอนเย็นหกโมงเย็น
สองสาม
อันนี้เล่นน้ำก่อน เอาเป็นอะไรลูกมาหาป้ามาหาป้ามามาหามาแล้วดูซิดูซิ
ปูโยนไปให้ปูนะโยนให้ปูหนึ่ง
มามา
โอ้
สนุกไหม สนุกไหม
อะโยนไปให้ปูโยนให้ปูหนึ่ง
สนุกไหม ดูแม่หน่อย เต้ ดูแม่หน่อยเต้ดูมาม่าดู
ไอ้ดีนะสู้ตายเลย
ทิตาเซน่า
ไอ้ประมาณจะไปแข่งกับเขา โยนให้พอ
เห็นไหมเนี่ย ว้าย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 
เออไม่เป็นไรอันนี้ไงไม่ร้องนี่ไงแอปเปิลนี่ป้าเปิ้ลนี่ป้าเปิ้ลนี่แอป
เอาไปไหนแล้วเนี่ยเอาเอาให้นางน้องนั่ง
เอาโปนี่ไหม
แม่ก็อยากออกกล้อง <laughs> ไหนป้าป๊าไปไหนวะ
น้องท่วมนะ
ป้าป๊าไปนู่นป้าป๊าไปทำวิดีโอเหมือนกันนะคะคุยกับเพื่อนๆ
เออ
โอเค
มันก็หนักหน้าน่ะ
ทำไมอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เซมันไปแล้ว เซคืออยากเล่นเหรอ
เจ็บขาโอเคไม่เอาไม่เอา
คนเยอะเยอะอยู่ คนเยอะอยู่ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบอลฮาเล่ไปแล้ว
เซรีน่า Hello สิลูก say hello สิ อันนี้ป๊าป๊าโทรหาเพื่อนนะคะที่สวีเดน ระวังป๊าป๊า be careful your phone <laughs> อันนี้บรรยากาศดีบรรยากาศเอานั่งเดี๋ยวแม่จะไปเล่นแล้วนะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวแม่จะไปเล่นน้ำแล้ว อันนี้นั่งได้หมดเลยนะคะรอบเนี้ยนั่งได้หมดเลยเนี่ยนี่นี่ที่เราจับจอง โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นก่อน โอ้ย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  ที่นี่เขาก็มีเบียร์มีแบบทุกอย่างมีขายหมดเลยนะคะ แต่ตอนเย็นเดี๋ยวเรารอปิ้งย่างบาร์บีคิวริมหาดกันนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ